โอ้โหเข้ามาแสบตาจัดเลยไหนมันแล้วมันเล่นยังไงไกด์ไหนไกด์ไกด์นำทางดิไหนก็พากูไปสิพีมมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงโดนผีสิงเหรอ
แบบ <laughs> ไม่โดนแล้วแบบมันตาแดงอ่ะ
พีมมึงโดนผีสิงเหรอเออ
สามคนไปอ่ะ
เอาปิ้นยืนอยู่หน้าวัด
ปิ้นมึงยืนอยู่หน้าวัดเนี่ย
ทีมมึงไปทำไฟตรงนู้น
เฮ้ยนี่เหรอแมป
มึงไปทำไฟตรงนู้นทีม
มันไม่ใช่หน้าวัดมันไม่ใช่วัดนี่นี่เข้านี่เข้านี่
วัดป่าช้าไม่เอา
เรือนละครศรีวัฒนาปิ้นมึงตามมาตามตามมาตามมา
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอันเนี้ย
ตามมา <laughs> แล้วกูหันหลังแบบนี้ผีก็จะหลอกกูไม่ได้
อะไร กูยานกูยาน
มันไม่มีจริงหรอกปิ้นตามมา
มึงมันที่แห่งเนี้ยมันโคตรมันโคตรเฮี้ยนอ่ะ
ไม่เฮี้ยนมึงคิดไปเอง
กูเคยฝันเจอเจอที่นี่อ่ะเมื่อวานที่เราแบบไปเที่ยวกันอ่ะเรามาโผล่นี่ได้ไงวะ
มึงเพ้อแล้วปิ้น
อยู่ดีก็ตื่นมานี่เลยอ่ะ
วินอย่าเพ้อปิ้นอย่าเพ้อ
อ๋อ roleplay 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 roleplay
อ๋อเราเพเราเพผู้เฒ่า
ตามใคร
ลุงลุงลง
วิจอด ลุงเอ
ลุงเอเชกจะหลุด
ลุงยอ
จะหลุดลุงเอ
ลุยนางรำอ่ะรำรำส่วนนี้
เหลือเชื่อ
เนี่ย
เปิดแม่งเลย เปิด
โอ้โหทางเข้านี่ทางเข้าวัดเหรอ
วัดจะเฮียละกูว่าไม่น่าใช่วัดว่ะ
อันนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
กูว่าตรงข้ามกับวัดเลยอ่ะ
อ่ะมีเขาวงกตด้วย
แผนแผนที่แผนที่แผนที่
แผนที่เขาวงกตสุดเฮี้ยน
เฮียสาร สาร
นี่เราเข้ามาอยู่ไหนเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
สถิตละคือปะตามมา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 ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
ไปไปไปนำไป
ตามมากูรู้ทางละ
ไหนโอ้โหมองไม่เห็นเลยที่นี่ทางเข้าแล้วเข้าทางนี้ปุ๊บเราเราเราก็ต้องเข้านี่ปุ๊บล็อกมานี่ล็อกมาได้สีแดงแล้ว
สีสีแดงมันเยอะไป
มันมีสีขาวอยู่อะสีขาวคืออะไร
ไม่สีขาวก็ตรงนี้สีขาวคือตรงนี้สีขาวคือตรงที่เรายืนอยู่
สีขาวคืออะไร แล้วเราแล้วแล้วแล้วเราจะไปเอาอันไหนก่อน
เอาสีน้ำเงินไหม
ได้เลยเราวางแผนอ่ะเราไปไปเลยเอาทางตันทางตัน
มันใช่สาร
ไหนทางนี้ทางนี้
มันคือสารจริงๆอ่ะมันมันใช่สารจริงไหมมันมันไม่ใช่
ถูกแล้ว
ที่ไปไหนคน
พีมึงพีมึงมาดิอย่ากลัว
มันออกไปไหนมึงอยากวัดดิมึงอยากวัดดิ
พีมันเป็นบ้าแล้วทุกคน
มึงนำดิอ่ะมึงนำดิเฮ้ยมันน่ากลัว
มึงได้ยินเสียง
มาแล้วอ้ายสวัสดีครับเสีย
สิอ่ะ
มึงได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
เออได้ยิน
ได้ยิน
กูกลัวนี่มันนะมันคือตัวอะไรเนี่ย
ไปไหน ไหน
<laughs> วิ่งหลอกวิ่งหลอกวิ่งหลอกเราหลอกเราหลอกเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนี่มาทางนี้มาทางนี้
อะไร กูรู้ว่ามีตัวถ้ามึงได้ยินเสียงอะไรแล้วไม่บอกกูนะ
ไม่มีเพื่อนมีมีมีอ๋อปีนกูจำทางไม่ได้ละ
ยังไง
ใช่ทางนี้หรอมันใช่หรอเฮ้ย
ใช้ทางนี้เลยจำ
ไฟติดติดดับดับ
แสดงว่า
ปีนไฟติดติดดับดับ
นำสิ ทางนี้
ทางนี้หรือเปล่า
นี้ไปไหนก็ไป
ไม่กูจำได้
ก็ไปสิไปพีมมึงไปไหนพีมไป
วิ่งอะไรวะ
มึงนำหน่อยไม่อยากไป
โอ้ยแล้วไปทางไหนมาทางนี้ใช่ไหมอันนี้มันทาง
ไปไหน
ข้างหลังไม่ใช่หรอไปข้างหลังไม่ใช่หรอ
ตัน
ไปไม่ใช่ทางตามหรอ
ไหนมันไปยังไงอันนี้มันทางตันโอ้ปิ้นพามาผิดแล้ว
อืมเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะกูบอกนะถ้ากูเจออย่างงี้จริงๆอ่ะกูยอมกูยอมกัดลิ้นกัดเล็บกูตายเลยอ่ะกูไม่อยากเจอ
กูยอมกันกูยอมกั้นหายใจตายอ่ะเอาแล้วกูเอาจริง
ไหนมันไปทางไหนลืมหมดละอันนี้ทางตันนี่
ทางนี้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 
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอ้ยติดติด
กูจะกั้น
ไป
โคมไฟ
หายใจ
กูจะแทงหัวใจเลย
ปิ้นมันมันเป็นแยกอะกูไม่กล้าไปนี่เปล่าใช่ไหม
มึงต่อต่อยเจ็บมาก
ดูแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ อะไรอะไรอะไรอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก
หน้าพระเยซูหน้าพระเยซู
เจอแล้วอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยพลังจักระ
ลูกแก้ว
มา
ลูโซ
โอเคได้จักระกลับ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 
ใส่อะไรวะเอามุ่งไปไหนนะ
มึงกลับมาทางเดิมสิหนุ่มปินมึงนำเลยเหรอเพื่อน
โอ้ปิ้น ปิ้นหา
<laughs> นำเลย
ตอนกลับกูได้
เฮ้ย
ตอนมากูไม่เอาเหี้ยนำดีนำดี
ไฟดับ ไฟมันดับ เฮ้ยไฟมันติดติดดับดับอ่ะ
แสดงว่ากินเท่าไหร่
ปิ้นข้างหน้าปิ้น
กินตัวอะไรตัวใหญ่วะ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
<laughs> พิมข้างหลังพิม
หรอก มันไม่มีหรอก
แต่ว่าวิ่งอยู่ข้างหลังกูไม่วิ่งมาเลย
อย่าให้กูละข้างหลังปิ้นมึงจะถอยมาทำไมมันมึงถอยมาเขาก็ถอยกันหมดดี
ชิวชิวอ่ะ
เอ้ยอย่าวิ่งกันดี
เป็นหมอปลา
กูกลัวเป็นนะเว้ย
ต้องมาใส่สารหรือเปล่า
ใส่สารนี่มีพลัง
เฮ้ย
มีการไหว้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มีพลังโหแล้วไปเอาสีแดงอย่างยากเลยทีนี้
เอาก้อนเหี้ยนะ ไหนวะ
ปิ้นมึงจำทางดิ
ต้องเดินเดินไปข้างบนอย่าบังอย่าบังนี่พิมพ์
กูเหลือเชื่อ
เราต้องเดินขึ้นข้างบนกูถ่ายไปก่อน
หันหลังขึ้นไปข้างบนปึ๊บลงมาอ๋อง่ายง่ายง่าย
ไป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 
ง่ายๆใช่ไหม
ๆลงมาปึ๊บลงเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็
ก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
เออ กูจำไม่ได้นะ
<coughs>
ว่ามันยิงแม่งเดี๋ยวไม่เปิดไฟ
กูว่าตรงนี้โดนละ
กว่านะเนี่ย
หญ้าแม่งสูงชิบหายเหี้ยมีนำ
เนี่ยลงลงไปสุด
มึงเปิดไฟดิ
อันนี้ทางตันนี่ทางตันนี่ทางตัน
ไหนผู้ชำนาญ
อันนี้ทาง
ไปเลยผู้ชำนาญเอาทางตันผู้ชำนาญบอกทางตันผู้
ทางนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชำนาญมาทางนี้ใช่ไหมไปผู้ชำนาญ
ตรงนี้
ไอ้มึงเดินนำอยู่
ไปไหนไปไหน
แล้วก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เดิน
เลี้ยวขวาอุ้ยไปติดติดดับอะไรปิ้นมึงอย่ากลัวดิผู้ชำนาญ
เอ้ย เอ้ยนำดิ
เฮ้ยเชื่ออะไรเชื่ออะไรอย่าร้องขึ้นมาดิอย่าร้องดิอย่าร้อง
ตกใจแบบพีมตกใจแบบพีม
ถูกไหมเนี่ย
ปิ้นมึงพามา
กูเหี้ยไว้ใจกู
ปิ้นมึงพาพวกกูมาถูกใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้มึงไปมึงไปมึงไปมึงเข้าไป
ไหนไปไหน มันไม่มีอะไร
นี่
มึงเข้าไป
โอ้โอโอ้โออะไร
ไหน เอ้ยเข้าผิดเข้าผิดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อะไรอ๋อ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงเก็บดีเก็บดีสักคนเก็บเก็บดี
นี่
เก็บดิกูไม่อยากกูไม่อยากรับความเสี่ยง
กูไม่อยากเข้าไปดีมากดีมาก
ถ้าเก็บไว้ตัวเลยถ้าไม่มีตัวเลย
ปิ้นมึงไปไวจังอ่ะ
อะไร
ถ้ามันมีตัวเลย
ไอ้ มึงไวจังวะ
ธรรมดา
อย่าไปอย่าเพิ่งรีบไปดีอย่าเพิ่งรีบไป
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวอะไรเลย
เจนไม่ได้กลัวว่ะ
ไม่ทางตันว่ะ
เอาปิ้นมึงพากูมาถูกไหมเนี่ย
เนี่ย
ไม่กูกูไม่กลัวเลย
ไม่กลัวแต่พามาทางตันเพื่อโอ้ยเงาบักพีม <laughs> อย่าบังไฟกูดิมันมองไม่เห็นปิ้นมาทางตัน
อีกทางนึงอีกทางนึงอีกทางนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันตรงนี้
โอ้ยพากูตันหลายรอบแล้วไอ้หมอนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เลย
พีมมึงอย่าบังกูดิพีมมึงอย่าบังกูดิ
เฮ้ยอะไรอะไร ตัวเหี้ย กูไม่ได้ฟังกูอยู่ข้างหลังสุดเลยเนี่ย
มึงเดินมาบังไฟกูอะ
กูอยู่ข้างหลังสุดเนี่ย
ปิ้นมึงอย่าสับขาอย่างงี้ดิ
เป็น
อะไร
ไอ้เหี้ยกู
<laughs> สับไวเลยพีมมึงอย่าไปไว อุ้ย ผี
สัตว์
ผีเป็ด
กูวิ่งไปพอดีเลยที่
<laughs> กลัวแล้ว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 จ้ากลัวแล้วจ้า
กูกำลังวิ่งไปพอดี กูแซงไปพอดีเลย
ตาย นี่เสียงไหมนี่เสียงไหม
ได้ยินอยู่นิดนึง
อีนี่
กูกลัวพ่อกูกลัวพ่อมาเคาะประตูเฮีย
ลูกเป็นไรลูกกรีดทำไม
ใส่ไฟดิใส่ไฟสวยเติมไฟเข้าไปเลย
กลัวว่ะ
เอาไม่
อ๋อเข้าไปไม่ได้อ๋อมาแล้วอ๋ออ๋ออ๋อบักบักอ๋อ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 อ๋อเกมบัก
เห็น เป็น คัดซีนแน่นอนเอาไม่ใช่
มีเสียงร้องด้วยมีเสียงร้องด้วยครับมีเสียงร้องด้วยนะครับ
มึงแบตกูหมดไอ้เฮีย
โอ้ยมันมีเสียง
อย่า
มาดิมาดิเตะ
ร้องอะไรใครร้องอ่ะ
เตะบาดอ้าวท่วมเลยมาให้กูเตะดิมาเฮียมาให้กูเตะดิ
เป็นมึงใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดพระ
มึงจำดี
อุ้ยเสียงเฮีย
เสียงอะไรเนี่ย
เนี่ย มึงจำดี
มันร้องไม่หยุดเลยน่ะ
ก็มันไม่ค่อยจะไปกลัวแม่นะอยู่ตรงนี้ไม่ได้
มันเป็นเด็กอ่ะพิมพ์มึงร้องเพลงกล่อมเด็กดิ
เฮ้ยข้างข้างหน้ามีสาร
โยกโยกเยกอ่ะ โยกเยกเอ๋ยอ่ะ
ข้างในมีสารข้างในมีสาร
โยกเยกเอ๋ยน้ำท่วมเมฆ
ถามที่
อ๋อ
เส้นเส้นสี
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือที่ไหนอ๋อ
ที่เป็น
map map bug ไอ้เหี้ย map สร้างไม่เสร็จเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครทำอะไรอะ
เสียงใครเดินอ่ะ
เสียงอะไรวิ่งอะเสียงไมค์ใครอ่ะอุ้ยใจหมดไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีแผนที่ที่
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหแม่งวิ่งอยู่นั่นน่ะโอ้โห
อะไร
ตัวอะไร
บ่เล่นละเด้อบ่เล่นละเด้อ
ตัว หมากู
ตัวอะไร
ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรหรอกปิ้นมันไม่มีอะไรเลยเว้ย
กูเห็นกูเห็นกูเห็นอยู่ตัวนึง
มันไม่มีอะไรเลยมัน
เดี๋ยวช่างมัน
อ่ามึง
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เฮ้ยกูมีผล
มันบอกว่าหันไหมเอ้ยหันไหมให้ครบแล้วนำมาใส่ในตำแหน่งที่ว่างแล้วที่ห้องอยู่ตามสถานที่ที่บอก
เป็น
มันต้องหาไม้สามอันกูว่าได้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสบ
มาตามมา
<gasps> แอบสบตากันนิดนิดแต่รู้สิฉันเธอเบยเอาอะไรเธอไม่ก่อนแล้วเธอเธอเธอกัน เย่เย่เย่
นี่เรื่องอะไรเนี่ย ตัว
เออปิ้นไปทางนั้นแหละไปทางอุ้ยปิ้นไปดิปิ้น
เรือมาเลย
เฮ้ยมันสั่นนะทำไมมันสั่นอ่ะ พีมึงไปล่อมันเหรอ
เรือมา
วิ่งวิ่ง
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
ไปทางนี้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 ไปทางนี้ไปทางนี้ดิอย่าไปเฮ้ยเจอกูเจอหุ่นกูเจอหุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันมามันมา
พ่อมึงตายหนีก่อน
นี่มีมึง
มันมาข้างหลังกู
หายแล้วมาหา
หัวใจเกือบวายเหี้ยหันหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดียวเดี๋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 ยว
กูได้แล้ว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 
เดี๋ยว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 
หัวใจเกือบวายเหี้ยเมื่อกี้เกือบหลับ
เรามาใส่ตำแหน่ง ตำแหน่ง
แต่กลับมาได้ <coughs> แล้วหาไม้หาหุ่นยังไงหาหุ่นยังไง
เนี่ย เฮ้ยมันมาทางนี้มาทางนี้ไปนะอีกแค่
เอาพิมพ์มึงไปไม่บอกเพื่อนเลยเหี้ย
แต่ว่าให้คนหนึ่งไปล่อผีไว้เฮ้ยเจอหุ่นไว้อันนึง
เฮ้ยกลับไปไป
กูดูหลังกูดูหลัง
มึงได้เนี่ยไป
หลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นหายไปละ
ไอ้มี่มึงไปล่อมันไว้
ไป
กูดูอยู่กูดูอยู่กูดูหลัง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 อยู่พีมมันมาพีม
ตรงนี้ตรงนี้พิมพ์ เฮียเนี่ย ยะ
โอ้โหเสียงลั่นจัดเลยเฮีย
ตาย
ใครโดนหลอกอะ
ตายห่าลูกชิ้นตายห่า
หุ่นไม้หายเลยหุ่นไม้หายเลย
ไหนอ๋อ
บอกปิ้นแตก
กูเห็นแต่ไม่
โอ้เฮีย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ผีอะไรวะผีกระสือ ปิ้นปิ้นผีปิ้น ปิ้น <laughs> ปิ้นผีปิ้นกูติดหินปิ้นกูติดหินกูติดหิน ปิ้น
เอา พุ่มไม้ได้เนี่ย
ปิ้นมึงไปยืนให้มันหลอกทำไมมึงขายแข่งทำไม
ไม่กูเอาพุ่มไม้มาทำไมอ่ะกูต้องหลบได้
กูอยู่ไหนเนี่ยกูออกมา
เอาพีมึงไปไหน
เจออะไร
ตามเรา ตามเรา
นี่ไงหุ่นนี่ไงหุ่น
เฮ้ย
เฮ้ยมันมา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 ทางกูมันมาทางกู
เฮ้ย
บอกกระเฮียแล้วมาหากูเนี่ย
รอดไว้รอด
กูตาย
<laughs> เสียงโคตรลั่น
One eternity later.
เดี๋ยวมึงใส่ยัง
เสร็จเรียบร้อยใส่แล้วทำอะไรต่อ
แล้ว
ทำอะไรต่อนี่นะ
อ้าว จบเลยทีนี้
มาแล้ว
เอาทำอะไรต่อเนี่ยอื้อ
อีมึงอยู่ไหน
เจ็ดหัว
หาเจ็ดหวยนี้จากนั้นนำมาใส่ในห้องนี้
จะไปหาพ่ออยู่นะหัวคนเดียว
เกมมันง่ายมั้งไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงเจอหัวแล้ว
ขวดเหล้า มีขวดเหล้าด้วยมีในห้อง
คนเราน่าจะเป็นสายดื่มสายดิ้งพอสมควร
เก็บ รอเปิดประตูไว้นะ
แมปดอ
รอแล้ว
แมปดอนี่ไงหัว
ที่มี ที่มีโลง
ไอ้เหี้ยในตัวกูยังมีตุ๊กตาอยู่เลย
มีโลงศพ ไม่มีโลงศพ
โอ้โหเต็มตัวเลยตุ๊กตาจะหลุดจะหลุดจริงๆโป๊ะเปิดมาเจอผีโอ้โหไอ้สัสเปิดมาเป็นทางยาวเลย
มีหนึ่งหัว
นี่ตัวอะไรเนี่ย
กลัวอะไรวะ
โอ้โอโอ้โอ
ภาพคุ้นๆแบบเหมือนเคยเล่นเหมือน
คุณคุณเด้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแล้วทำไมไฟติดติดดับดับวะไม่สนใจอุ้ยเชี่ยเดินชนไม่ได้เดี๋ยวแม่งตาย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอามึงไม่รู้กฎการเล่นเกมผี Roblox เหรอ
<laughs> ห้ามเดินชนหุ่น
ห้ามเดินชนชนหุ่นอุ้ยนี่ไงนี่ไงสีนวล
อะไรอ่ะ
ไหนหรือเปล่า
แม่สีนวลโอ้โหเป็นทางแบบนี้อีกแล้วแบบว่าโดนไล่อีกแล้วอ่ะแบบเสี่ยงโดนไล่เลยอะ
เออบ้านเหี้ยอะไรนะโคตรใหญ่
โอ้นี่แหละกูว่าโดนไล่แล้ว
ถ้ามีพุ่มหญ้างอกออกมาในบ้าน
อ๋ออันนี้ไงอันนี้ไงรักธรรมชาติ
มาแล้ว
ต้องไป
เอาเน็ตเน็ตเน็ต
คนละ
ping เน็ต ping เอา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 กัง
ไป
เหี้ยไอ้เหี้ยผีผีหลอกผีหลอก ผีนางรำนี่แหละผีนางรำผีนางรำโอ้โหแล้วจะตามกูทำเหี้ยอะไรโอ้โหมันตามใครไปน่ะตามบักพี
ผีหลอกเลย มันไล่ ไล่เอ๋ ผีไม่บอก มันมาหามึงแล้ว
ลายต่อไปคือกูลายต่อไปคือกู
ไม่โคตรน่ากลัว
ก็ปิดประตู
มึงแบตกูหมด
ปิ้น
เลย
แบตกูหมด
กลัวปิ้น
ปินอย่าเพิ่งแบตหมดตอนนี้มึงรู้ไหมความพยายามของเพื่อนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันต้องพยายามขนาดไหน
ไม่สนกูแบตกู
เออ อย่าเอาของปิ้น
อะไรมึงอย่ามองหน้ากูดิก็มันก็แค่กดพร้อมกันเปล่าวะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่มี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 
เมื่อกี้ใครตายวะเมื่อกี้ใครตายวะ
เอาของด้วย
โอ้มันอยู่นู่นไอ้สัสมันอยู่นู่นมึงเห็นไหมนะมันกำลังเต้นนู่น
เฮ้ย
ไหนมึงออกไป
นี่มันติดบั๊กหรือเปล่าวะทุกคน
มันบักมึงก็อย่าไปกระตุ้นมันดีเฮ้ยเดี๋ยวกูดูให้นะ
อี
มันติดบั๊กมันติดบั๊กไอ้เหี้ยผี
มันกำลังโบกมันกำลังโบกเลยเนี่ย
ผีโง่ไอ้เหี้ยผีโง่ติด
ผีโง่อีผีโง่
ชิวเลยนะ
อีผีโง่อีผีเรือนผีขี้กาก
อุ้ยกูเจอห้องที่วางกระดูกแล้วมี่กูเจอห้องที่ไปวางไอ้เหี้ย
ผีโง่ผีเรือนผีขี้กากมันติดจริงเนี่ย
อย่าทำอย่างนี้
มันติดมันติดจริงอะแต่แต่เราจะไปฝั่งนั้นยังไงมันมันมันหายแล้วทุกคน
ดี
เอ๊ะ
พอดี
เหลือสองห้า
โอ้โหกูว่ากูตาย
ห้า
กูว่ากูตาย
มันเข้าห้องนี้ไม่ได้ไม่ได้
กูเนี่ยจะตายวิ่งมาเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนเอ้ามันไม่ตามกูละ
มันเข้าห้องนี้ไม่ได้มัน มันเข้าไม่ได้ มันเข้าห้องนี้ไม่ได้
<gasps> มันเกิดอยู่ตรงนี้มันเกิดอยู่ตรงนี้
มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้
มันเข้าไม่ได้
มันเข้ายังไงกูเข้าไม่ได้
พ้นพรมตรงนี้หรอกพี่มีเข้ามามีเข้ามามันไม่พ้นพรม
ติดบั๊กมันติดบั๊กติดบั๊ก
แล้วพวกเราจะออกไปยังไงอ่ะไอ้หนุ่มแล้วจะออกไปยังไง กูไปไปเลย
มาทำไมตรงนี้
กูกูไป กูไปแล้วเด้อกูไม่อยู่แล้วเด้อ
ผีเท้าเองอะ
เหี้ยเป็นไงเข้ามาไม่ได้ เกือบตายยกตีเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหลุดไอ้เหี้ยเกือบเกือบ
เยี่ยมแต่แม่ง
เกือบหัวใจวายไอ้เหี้ยเอ้ยหัวใจมันเต้นตึกตัก
ที่ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวแม่งเห็นแต่วิ่งตามปินมาวิ่งกูหมด
แม่งวิ่งวิ่ง
ไม่ไปรอบสามไปรอบสามแล้ว
มันเข้ามาในนี้ไม่ได้มันเข้ามาในนี้ไม่ได้จริง
มันดักเราอยู่ไอ้
มันไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวเข้ามาในนี้ได้เข้ามาในนี้ได้เข้ามาในนี้ไม่ได้
ผีโง่ผีกระจอกแล้วมันมันจะอยู่ตรงนั้นนะ
นี่ใครก็ได้
มันมันเกิดตรงนู้นอันไงเกิดตรงนู้นไหมล่ะไปอะไรไอ้เหี้ย
ไปดิ ไม่ได้มันเข้ามาในนี้ไม่ได้เข้ามาไม่ได้กูดิในเข้ามาไม่ได้อะ
เข้ามาได้มันเข้ามาเข้ามาแล้วหาย
เฮ้ยมีมีมันสมองแล้วตอนนี้
ใครก็ได้ล่อมันไปดิกูจะเอานี้ไปวาง
หาย
เฮ้ยมันมันเกิดห้องนู้นมันเกิดห้องนู้นนั่นไงเกิดห้องนู้น
เดี๋ยวกูล่อมันให้เดี๋ยวกูล่อมันให้มาแล้วพวกมึงเอากระโหลกไปวางอะ
เฮ้ย แล้วมันไปวางห้องไหนก่อนอ๋อ
ไปมึงไป
ตรงนี้
เน็ตเน็ตกากอีกเออเน็ตกาก
ปิ้นมึงล่อมันนะ
รอที่อะไรมาถึงนี่แล้วใส่แล้ว
เฮ้ยมันเกิดห้องนู้นมันเกิดห้องนู้น
ไม่มันคนละห้องเหรอ
เลิก
มันมันไล่ใครไม่รู้อ่ะมันไล่ใครไม่รู้
มันเข้ามาไม่ได้
มาแล้ว
มันเข้าไม่ได้จูจูกูจะจูกูจะจูไอ้สัส
ทีม
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เสียงโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยปิ้นมึงพาตัวอะไรมาด้วย
กดทีมตาย ตายต่อหน้ากูเลย
ไม่นะ
เหลือเหลือสี่อันเหลือสี่อันเหลือสี่อัน
เอาไปใส่เอาไปใส่เก็บไปคนละอันนี้อยู่ไหนวะ
มันมีอยู่ห้องข้างหลังอีกไหมอ่ะ
วิ่งมึงรีบไปเลยเว้ย
เฮ้ยมันบักมันบักมันบัก
เออมันมากกว่า
มึงรีบไปเลย
กูล่อกูล่อกูจะเข้าไปยืนมองหน้ามัน
อย่ารอบมึงมาหมดมา
สวยดิปิ้นสวยดิ
นี่นะครับประวัติผีเฮียนโรงเรียนเหรอกูมองหน้ามัน
กูแบบ
เฮ้ย
ยังแบบว่า
อันนึงเจ๋ง
ซีรีส์เกาหลีเลยอะมันมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันมันเกิดที่เดิมมันเกิดที่เดิมเอ้าชนะ
เดียวยังไง
เอาชนะเหรอ
แล้วเอ้าเอาเชี่ยชนะ
อุ้ยเสร็จแล้ว
ฮะ
แล้วเหรอเอ้าเอ้าจบแล้วเหรอมันบอกว่าขอบคุณ
บอกเลย
เอาจบแล้วเหรอ
ที่เล่นเอ้าจบ